ที่เป็นกำลังใจให้ที่ผ่านมานะคะ เพลงนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องสงสารโปเตโต้เล็กน้อย <laughs> ที่จะมีเวอร์ชั่นใหม่เป็นของ เวอร์ชั่นของเชอรี่เอง เพลงก็เสียหมดเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง <laughs> โอเค ดนตรีก็ไม่ต้อง เพราะว่าเราจะได้ทำอะไรที่เป็นส่วนตัวของเรา อยากร้องอะไรร้อง อยากหยุดเมื่อไหร่หยุด โอเค ยัง ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากวันนั้นที่ฉันหลงอยู่ ไม่มีอีกใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่ง ฉันอาจต้องล้มลงอีก ใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธ อย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด จบ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ก็ เป็นอาขยาน <laughs> เป็นอาขยานจากใจ ขอบคุณมากเลย